คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
Part ต่อมาเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่อง pathophysiology และก็ cause ว่าเฮ้ยเวลาที่มันจะเริ่ม develop ภาวะ sick sinus syndrome หรือว่า SA node มันจะ dysfunction เนี่ยความผิดปกติเนี่ยมันไปเกิดตรงไหนได้บ้างนะแล้วก็มีสาเหตุหลักๆ มาจากอะไรทุกคนเวลาเจอจะได้ ไปลองมองหากัน ผมแยกกลุ่มหลักๆออกมา เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ที่ผมจะพูดถึงก็คือ decrease impulse generation หมายถึงว่าโรงงานอ่ะมันเริ่มพังละโรงงานมันเริ่มเสีย ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ช้าลง ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับมาดู บางทีมันเกิดจากไอ้ channel พวกนี้ครับจำนวน channel พอเซลล์มัน เริ่มเสื่อมสภาพอายุเรามันเริ่มเยอะจำนวนเซลล์ที่อยู่ใน node อ่ะมันจะถูกแทนที่ด้วย fibrous tissue จำนวน channel ก็จะลดลง slope มันก็จะช้าลงไปเองตามธรรมชาติของมัน หรือว่าไปโดนภาวะอะไรบางอย่างเนี่ยกดเอาไว้ ไม่ให้มันทำงานได้ดี คือโดนกดไม่ให้ channel ไม่ให้แคลเซียม channel ไม่ให้ funny channel ทำงานได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว decrease impulse generation ก็คือตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยผิดปกติ ในขณะที่ข้อที่ 2 decrease impulse propagation หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ไอ้โรงงานน่ะปกติอยู่ แต่ว่าไอ้ประตูทั้ง 5 มีปัญหาหรือว่าไอ้เนื้อเยื่อรอบๆ หรือประตูพัง หรือว่า atrial tissue รอบๆ มีปัญหา ออกประตูไม่ได้ หรือออกจากประตูไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะกระจายไปยัง atrium ได้ อันนี้เรียกว่าเป็น decrease impulse propagation ครับ reversible cause ที่เป็น life threatening ที่สำคัญมี mnemonic ให้ท่องว่า HIDE หรือว่า high นะ H ย่อมาจากอะไร H ย่อมาจาก hypoxia ครับ hypoxia ได้หมดเลยทั้งกลุ่มที่แบบเป็น pneumonia lung disease กลุ่ม OSA กลุ่มนี้จะเจอบ่อยนะครับ กลุ่ม tube หลุด tube เลื่อนได้หมดเลย นะ one lung บางคน รับเคสใส่ tube มา ปรากฏว่าหลังจากลงเตียงปุ๊บ heart rate ค่อยๆ ยืดละเหลือแบบจาก 50 40 30 เอ็กซเรย์มาดูปรากฏว่า tube เข้าไป one lung พอถอย tube ก็หาย อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องมองหานะครับ ตัวแรกคือตัว H hypoxia กลุ่มนี้จะอยู่ใน สาเหตุจะอยู่ในกลุ่มที่ 1 ก็คือ decrease impulse generation ตัว I ก็คือ ischemia หรือหลักๆก็คือ STEMI ซึ่งในไลฟ์ที่แล้วนะครับ เราพูดถึง เรื่อง bradycardia ใน STEMI ไปแล้วนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างเนาะหลักๆก็ Bezold-Jarisch reflex นะ B J R ซึ่งเป็น vagal reflex เพราะฉะนั้นมันก็จะไปกระทบที่เบอร์ 1 เหมือนกันก็คือลดการสร้าง impulse D.
ตัวที่ 3 drug ยาหลักของเรา ยาที่ทำให้ bradycardia เนี่ยก็มีตัว common 3 กษัตริย์ ผมจะชอบเรียกอย่างนี้ beta block calcium channel block และ digoxin เป็น the must 3ตัวที่เราจะต้องหา กลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีผลต่อ impulse generation เช่นกันก็คือเข้าไปอยู่ในข้อที่ 1 E electrolyte hyper K คือตัวที่สำคัญสุดๆ ตัว hyper K เนี่ยจะมีผลได้ทั้งเรื่องของตัว impulse generation และก็ตัว impulse propagation เพราะว่ามันไปมีผล inhibit sodium channel ด้วยทำให้บางทีเนี่ยตัว node ยังสร้างสัญญาณได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำพากระแสไฟฟ้าออกมานอก node ได้ ทีนี้นอกจาก mnemonic high อันเนี้ยมันยังมีอะไรอีก ผมเสริมตัว hypothyroid แล้วก็กลุ่มที่เป็น heart failure กลุ่มพวกนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งก็คือ decrease impulse generation เช่นเดียวกัน ทีนี้ต่อไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น irreversible ก็คือกลุ่มที่เป็น degeneration หรือ aging นั่นแหละ กลุ่ม aging ก็จะเป็น1บวก2นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวเซลล์ในกลุ่มเซลล์ใน node เนี่ยมันโดนแทนที่ด้วย fibrous จำนวนเซลล์ลดลง หรือว่าถ้าเกิดว่าไอตัวที่มันโดนแทนที่อ่ะมันดันไปอยู่หน้าประตูพอดี นึกภาพออกไหมแล้วเรากลับมาดูตัว node อย่างเงี้ย คือกลุ่มเซลล์ใน node มันมีเยอะมากถูกไหมครับ เราพูดถึงกลุ่มเซลล์ที่อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเซลล์ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้ามันไม่ได้ทำหน้าที่พร้อมกันนะ มันมีแค่โซนตรงกลางๆนี่เองที่มันสร้างกระแสไฟฟ้าได้เป็นหลักในภาวะปกติ ไอ้ตัวรอบๆอ่ะเหมือนแบบเป็นตัวเสริมเป็นตัว backup เวลาตรงกลางๆมันทำงานได้ไม่ค่อยดี ตัวข้างๆก็จะอ่ะมาช่วยเสริมให้ ทีเนี้ยเวลาที่คนเราแก่คือเวลาเราอายุเยอะขึ้นทุกส่วนในร่างกายเรามันถูกแทนที่ด้วย fibrous tissue หมดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอ่ะผิวหนังคอลลาเจนอะไรเราก็โดนแทนที่ด้วย fibrous tissue ไอ้ตัว node นี่ก็เหมือนกัน เซลล์บางส่วนมันก็โดนแทนที่ด้วย fibrous tissue แล้วถ้าเกิดว่ามันเสือกไปโดนแบบไอ้ตรงใกล้ๆประตูทางออกอ่ะไอ้ตรงเนี้ยต่อให้บริเวณ center ของ node มันสร้างกระแสไฟฟ้าได้ แต่กระแสไฟฟ้ามันก็ออกไม่ได้ เพราะว่ามันติด fibrous tissue ที่มันเป็นฉนวน fibrous tissue นำไฟฟ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไอ้เจ้าตัว aging หรือ degenerative process ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเกิดได้ทั้งแบบที่ 1 และก็แบบที่ 2 degeneration เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันทำให้เป็นสาเหตุได้ แล้วก็ บางทีอาจจะพอรักษาได้ คือถ้าเราเจอเร็วเราอาจจะรักษาทัน หรือถ้าเราเจอช้าเราจะรักษาไม่ทัน ที่เราเรียกว่าเป็น chronic SA node suppression จริงๆตัวนี้มีบทบาทสำคัญพอสมควรนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเท่ๆว่า tachycardia bradycardia syndrome เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างก่อนว่า chronic SA node suppression เป็นยังไง คือหัวใจเรามาทำงานด้วยกลไกที่เรียกว่า overdrive suppression คือ pacemaker ที่เร็วกว่าจะทำหน้าที่เป็นหลัก แล้วตัวที่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็น main pacemaker ได้แต่ว่าช้ากว่าจะโดนกดเอาไว้ ไม่ให้ทำหน้าที่แทน SA node สร้างกระแสได้ 60-100 ทำหน้าที่เป็นหลัก AV node สร้างกระแสได้ 40-60 ในภาวะที่ SA node ทำงาน AV node ก็จะไม่ทำงาน เพราะว่าโดน overdrive suppression กดไว้ ventricle สร้างกระแสได้ 20-40 ครั้งต่อนาที ก็จะไม่ทำงานเพราะว่าโดน overdrive suppression กดไว้ แล้วทีนี้ปัญหามันจะเกิดเมื่อมันมีสิ่งที่ทำงานเร็วกว่า SA node Common ที่เราเจอก็คือ atrial fibrillation atrial fibrillation ทำให้ atrial rate เต้นเร็วได้ประมาณ 350 ถึงประมาณ 1,000 ครั้งต่อนาที AFib เป็น disease ที่มันเกิดอยู่แถวๆแบบ pulmonary vein AFib ยิงมาเลย 500 ครั้งต่อนาที ตูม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 เข้ามา SA node ก็ไม่สามารถต้านทานได้พวกนี้มันจะทะลุทะลวงกลไกป้องกัน ทะลวงทวารทั้ง 5 ของ SA node เข้ามา แล้วตัว node อ่ะมันก็จะบอกว่าเออสบายแล้วนี่ มีคนทำงานให้ตั้งนาทีละ 500 ครั้งพันครั้ง แล้วฉันจะไปทำทำไมที่ 60ถึง100 มันก็ไม่ทำ ทีนี้พอมันมีคนทำงานแทนไปนานๆ มันก็ขี้เกียจ มันก็เริ่มที่จะมี degeneration มันก็จะเริ่มเสื่อม มันก็เหมือนเวลาที่เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนานๆ คนไข้นอนติดเตียง กล้ามเนื้อเรามันก็สลายไปเรื่อยๆ muscle wasting ไอ้ SA node ก็เหมือนกัน พอมันโดนกดไว้มันไม่ได้ทำงานนานๆ มันก็จะเริ่มตาย เซลล์มันจะเริ่มเสื่อม เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เวลาเราเจอคนไข้ที่เป็น chronic atrial fibrillation แล้วอยู่ๆเนี่ย AFib มันหยุด พอ AFib terminate ตัวเองเป็นเหมือน paroxysmal AFib อะครับ พอ AFib หยุดปุ๊บแม่งยืด ยืดเลยนะทีนี้ผมจะมาพูดเรื่อง overdrive suppression ในกรณีของ atrial fibrillation นิดนึง คือมันมีงานวิจัยเขาลองมาทำในโมเดลครับ ก็คือเขาลองทำสองแบบ คือช่วงเวลา pace แล้วก็ความเร็วในการ pace เรามาดูที่ครึ่งแรกกันก่อน ขอดู part A กันก่อน part A เนี่ยเขาทดสอบโดยการ pace นานขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มแรก pace 4 ครั้ง พอเขา pace 4 ครั้งเนี่ยเขาพบว่ามันแทบไม่ pause เลย คือเหมือนกับว่าเขาใส่สาย pacemaker เข้าไปกระตุ้นหัวใจโดยตรง 4 ครั้ง แล้วก็ดูว่า เฮ้ย SA node กลับมาทำงานไหมนะ pace ไป 4 ครั้ง มันก็บอกเออ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนี่ node ก็กลับมาทำงานได้ ก็เลยลองต่อ ทีนี้เป็น 15 ครั้ง พอ 15 ครั้งเนี่ย ช่วง pause เนี่ยยาวขึ้น งั้นลอง 50 ครั้ง พอ pace 50 ครั้งติด pause ยาวขึ้นอีก pause ตรงนี้เราเรียกว่า post conversion pause นะครับ เวลาที่คนไข้มี arrhythmia แล้วเกิด rhythm เปลี่ยนกลับมาเป็น sinus rhythm มันจะมี post conversion pause สั้นๆ ได้อยู่แล้วเป็นธรรมชาติเนี่ยเหมือนที่เขาแสดงให้ดูในภาวะอันเนี้ยก็คือเกิดจาก overdrive suppression เรื่องจำนวนผ่านไปต่อมาเป็นเรื่องระยะเวลา พอมาถึงเรื่องระยะเวลาเนี่ยเขาบอกว่าเขา pace ที่ 50 stimuli เหมือนกัน แต่ว่าค่อยๆ pace ให้มันเร็วขึ้น อันนี้ pace 50 stimuli แต่ว่า pace ช้าก็ pause ไม่นาน พอเขา pace 50 stimuli แต่ pace ให้มันเร็วขึ้น pause เริ่มยาวขึ้น พอ pace ยิ่งถี่ pause ก็ยิ่งยาว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสรุปว่าไอ้เจ้าตัว overdrive suppression เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อเรายิ่ง pace เร็วแล้วก็ pace นาน คือเมื่อโดนกดทั้งเร็วและก็นาน จะทำให้ post conversion pause มันยาวนานมากขึ้น นี่กลไกที่อยู่เบื้องหลังของมันคืออะไร ตัวที่เขาเชื่อว่าเป็นตัวการสำคัญก็คือตัวโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ลองคิดภาพตามเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่อง normal depolarization ไปแล้วเนาะว่าเวลาที่มัน depolarization เนี่ยโซเดียมเข้า พอเริ่ม repolarization ปุ๊บโพแทสเซียมออก ถูกไหมมันเราพูดถึงแค่ 2 ตัวนะ โซเดียมกับโพแทสเซียม EE polarization โซเดียมเข้า RE polarization โพแทสเซียมออก โซเดียมเข้าโพแทสเซียมออก โซเดียมเข้าโพแทสเซียมออก ในภาวะปกติ เราก็จะใช้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มในการที่จะปรับสมดุลไอ้พวกเนี้ยเอาเวลาที่มันเจอกลุ่มก้อน tachycardia ถี่ๆไม่ว่าจะเป็นจาก SVT ธรรมดานี่แหละ หรือเป็นจาก atrial fibrillation หรือเป็นจากการ pace ให้มันเร็วขึ้น ไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้ตัวโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มมันทำงานไม่ทัน แล้วก็จะกลายเป็นว่าในเซลล์จะได้โซเดียมเข้าไปปริมาณมาก ในขณะที่นอกเซลล์ได้โพแทสเซียมปริมาณมากออกไป นี่เกิดอะไรขึ้น พอ tachycardia หยุดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มกลับมาทำงาน มันเอาโซเดียมออก 3 แต่เอาโพแทสเซียมเข้าได้แค่ 2 เพราะฉะนั้นเอาบวกออก 3 แล้วเอาบวกเข้า 2 ในเซลล์ก็ติดลบ 1 ทุกครั้งที่ทำงาน เพราะฉะนั้นพอมันติดลบ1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 ไปเรื่อยๆ ไอ้ความต่างศักย์ตรงเนี้ยเกิดภาวะที่เป็น hyperpolarize คือการติดลบมากเกินไป จากปกติที่ควรจะติดลบ 90 มันอาจจะลงไปแบบ 110 อะไรเงี้ย พอมันลงไปเยอะ hyperpolarize มากๆ มันจะต้องใช้เวลานานขึ้น กว่าเซลล์มันจะปรับสมดุล นอกจากโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มแล้วต้องมีโซเดียมแคลเซียม exchanger มาช่วยปรับ กว่าที่สมดุลเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปที่ลบ 90เพราะฉะนั้นยิ่ง pace นานยิ่งมีการสะสมของโซเดียมในเซลล์มากขึ้นเท่าไหร่ ภาวะ hyperpolarization เนี่ยก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น แล้วตัว post conversion pause เนี่ยก็จะนานมากขึ้น แล้วยิ่งถ้าประจวบกับการที่คนไข้เนี่ย SA node โดน suppress มานานๆเราเริ่มเสื่อม ไอ้ตัวเนี้ยก็จะใช้เวลานานขึ้นไปอีก หรือบางทีบางคนแบบยืดหายไปเลย ถ้าเกิดว่าเคยมีประสบการณ์ให้ amiodarone ในเคสที่เป็น atrial fibrillation หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าพอให้ amiodarone ปุ๊บ AFib หายยืด ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเจอแสดงว่ายัง treat มาไม่เยอะพอนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมก็เคยเจอหลายเคสเหมือนกัน ที่พอเรา drip amiodarone แล้วปุ๊บ atrial fibrillation เนี่ยมันหายมันหยุดอ่ะไอตัววงจร AFib แบบมันหยุดไปเลย ปรากฏว่าคนไข้เนี่ยเป็น asystole ยาวมากแบบร่วมๆเกือบ10 วิอ่ะแล้วกลับมาแบบเป็น junctional rhythm rate ประมาณสัก 30 สุดท้ายได้ลากกันไปใส่ pacemaker เพราะว่าคนไข้โดน AFib กดมานานๆ SA node เขาเสื่อมไปหมดแล้ว มันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้ SA node ยังดี พอเรา terminate arrhythmia แล้วเนี่ย heart rate ควรจะกลับมาปกติ ในช่วงประมาณสัก 6-7 beat นะคือพอหยุดปุ๊บ arrhythmia หยุดอย่างเช่น SVT หยุดปุ๊บ มี QRS มาละ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว พอสัก 6-7 ตัวแล้วอะ heart rate เขาควรจะกลับมา normal rhythm มันควรจะกลับมาเป็น sinus ถ้าเกิดว่ายังเป็น sinus bradycardia rate ยังช้าอยู่ SA node ยังตื่นไม่เต็มที่ หรือเป็น junctional rhythm อันนี้แสดงว่า node คุณจะเริ่มมีปัญหา สิ่งนี้แหละที่เราเรียกว่า tachycardia bradycardia syndrome เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่าง EKG ให้ดูใน part ถัดไป
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ